โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วกับคอร์ส Fundamental JavaScript and jQuery ครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าผู้เรียนนะครับ รู้สึกยังไงกับคอร์ส JavaScript ในครั้งนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลยอ่าอะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ได้เทคนิคใหม่ๆครับ แล้วก็ได้ความรู้เอาไปต่อยอดได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ต้องแลบมันนิดนึง
โอเคครับ สวัสดีครับ ก็คราวนี้โอเคดีครับ เรียนแล้วเอาไปต่อพื้นฐานอย่างอื่นได้ต่อ
ครับสวัสดีครับก็ส่วนตัวผมแล้วไม่เคยไม่รู้ไม่เคยรู้จัก JavaScript แต่ได้มาเรียนวันนี้ก็หวังว่าน่าจะเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะกว่านี้ครับ
โอเค
ครับผมพื้นฐานนี้คอร์สนี้พื้นฐานค่อนข้างแน่นครับแต่เวลาน้อยไปหน่อยครับผมว่าน่าจะเพิ่มเวลาอีกสักหน่อยครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม ดิฟมาเลยครับ
ครับผมก็ดีครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเอาไปประยุกต์กับการทำงานจริง ขอบคุณครับ
โอเค ครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับความคิดเห็นจากผู้เรียนนะครับ ก็ยังไงก็เดือนหน้านะครับ JavaScript เดือนหน้ายังมีอยู่นะครับ ก็มาพบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม